ได้เวลามาฝึกสมองกับเกมที่พี่นัตตี้นำมาให้น้องๆเล่นแล้วนะคะ ชื่อเกมว่า Choose the best answer เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดค่ะ เราไปดูกันเลย A long neck bird นกที่มีคอยาว เราไปดู choice พร้อมๆกันเลยนะคะ Goose Goose ห่าน Parrot Parrot นกแก้ว Seagull Seagull นกนางนวล น้องๆ คะ มีนกประเภทไหนที่คอยาวบ้างคะ มีห่านใช่ไหม แล้วห่านเนี่ยภาษาอังกฤษอะไรคะ ต้องเป็น goose นั่นเองนะคะ goose แปลว่าห่านค่ะ ดูข้อต่อไปเลยค่ะ Made by mixing black and white เกิดจากการผสมระหว่างสีขาวกับสีดำ มาดู choice กันเลยค่ะ Pink Pink สีชมพู Orange Orange สีส้ม Gray Gray สีเทา ถ้าเรานะคะ เอาสีดำไปผสมกับสีขาวเนี่ยจะออกมาเป็นสีอะไรคะ เป็นสีชมพูหรือเปล่าเอ่ย ไม่น่าใช่นะคะ เพราะว่าสีชมพูเนี่ยเกิดจากเอาสีแดงนะคะ ไปผสมกับสีขาวค่ะ แล้วเป็นสีส้มหรือเปล่าเอ่ย ก็ไม่น่าใช่อยู่ดีนะคะ แล้วถ้าเป็นสีเทาล่ะคะน้องๆ คิดว่าใช่หรือเปล่า ใช่แล้วค่ะน้องๆ สีเทานะคะ เกิดจากการผสมค่ะ ระหว่างสีดำกับสีขาวค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ตอบเกรย์ที่แปลว่าสีเทาค่ะ เป็นไงกันบ้างคะน้องๆ เกมวันนี้คงไม่ยากเกินไปนะคะ น้องๆ คนไหนที่ตอบได้พี่นัตตี้ยกนิ้วให้อย่างนี้เลยค่ะ คนไหนที่ตอบไม่ได้นะคะ ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ พี่นัตตี้ยังมีเกมอีกเพียบมาให้น้องๆ ได้เล่นกันนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้น้องๆ ไปดูการ์ตูนกันก่อนค่ะ และช่วงหน้าพี่นัตตี้มีกิจกรรมดีๆ แล้วก็มีของรางวัลน่ารักๆมาฝากน้องๆ ด้วย จะเป็นอะไรค่อยกลับมาเจอกันนะคะ